อ่ะนะครับ วันนี้เวลา วันนี้บอกก่อนวันที่ 21 นะครับ เวลา 20:51 นนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้แล้ว เดี๋ยวไปนอนแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้มาแนะนำอันนึงนะครับที่ ผม ชิมแล้วรู้สึกว่าโอเคมากเลยนะครับ เมื่อกี้ขวดแล้วใช่ไหมนะครับอ่ะเอาอันเก่าก่อนนะครับลืมไปเลยนะครับ ว่าวันนี้ จริงๆอ่ะเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รีวิวอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ที่ชื่อว่าอิไซนะนะครับอิไซนะนะครับ ตัวนี้เป็นอารมณ์เป็นคราฟโซจูนะครับของที่ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้จะประมาณ 25% แอลกอฮอล์นะครับ ก็ประมาณ 25 ดีกรีเนาะนะครับ ก็ ตัวป้ายฉลากตัวนี้นะครับเขามีเขียนมาว่าไอตัวร็อกเนี่ยนะครับมันจะได้กลิ่นของมันนะครับเป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผมลองมาแล้วเนาะนะครับ อันนั้นก็บอกมาให้แล้วเนาะก็จริงๆก็ได้กลิ่นมันแบบโถมมาเต็มๆเลยนะครับ อร่อยมากนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าชงกับโซดาเนี่ยจะได้กลิ่นเป็น fruity นะครับ ซึ่ง fruity เนี่ยผมลองดูแล้วนะครับ จริงๆอ่ะมันยังได้กลิ่นมันอยู่ติดปลายนิดๆนะครับ แต่ความ fruity มันก็มีอยู่บ้างนะครับเล็กน้อย ผมแนะนำว่าถ้าจะกินตัวนี้แนะนำว่าเป็นร็อกดีกว่านะครับ มันจะได้กลิ่นมันแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับ แต่จริงๆอ่ะถ้าอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับ ถ้ากินโซจูที่ทำมาจากมันหวานญี่ปุ่นแล้วนะครับ ส่วนใหญ่รสชาติมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าตัวนี้กลิ่นจะโถมหนักเป็นพิเศษนะครับ แนะนำว่าใครอยากลองชิมนะครับ ตัวนี้โอเคเลยนะครับ ไม่แย่ไม่แย่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าสำหรับใครสายมันหวานญี่ปุ่นนะครับ แต่มันจะมีสุด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสุดขอบเขตสายเลือดนะครับ ของตัวมันหวานญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวผมซื้อมาให้ดูนะครับ อันนั้นผมเคยชิมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวแนะนำมาให้ดูนะครับสำหรับใครมาญี่ปุ่นผมจะแนะนำให้ซื้อตัวนั้นนะครับ อร่อยมากนะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งที่ผมไปซื้อมานะครับ เพราะว่าตัวนี้จริงๆอ่ะมันมีฉลากว่าเคยได้ ผมจำไม่ได้แล้วว่าอะไรน่าจะเป็นสถาบันแอลกอฮอล์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ได้ของปีที่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นชื่อว่าอิจิโกะซากุระไดคินโจนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ไทป์ของคนที่กินเขาเรียกว่าอะไรครับเบียร์หรือว่าเหล้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ จะค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวเนี้ยนะครับ มันจะคล้ายๆอามาสาเกะนะครับ ซึ่งอามาสาเกะถ้าคนเคยกินจะรู้สึกว่า นะครับข้าวต้มนะครับข้าวต้มซื้อๆนี่แล้วสูนะครับ <laughs> ก็คือมันก็คือเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นข้าวที่เขา เหมือนกับว่าเอาข้าวที่ปกติแล้วเวลาเราทำเหล้าเนี่ยนะครับ ก็คือเราจะเอาข้าวที่เอาไปต้มเนี่ยนะครับ เอาไปกลั่นอีกทีนึงการกลั่นก็คือการที่ทำให้น้ำมันควบแน่นนะครับ แล้วก็ไอ้น้ำที่ควบแน่นอ่ะส่วนใหญ่แล้วมันจะมีคาร์โบไฮเดรตมาผสมอยู่ด้วย ซึ่งส่วนใหญ่คาร์โบไฮเดรตที่เอามาใช้เนี่ยก็จะเป็นพวกพืชนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรนะครับ จะเป็นข้าวโพดก็ได้ จะเป็นสับปะรดก็ได้ จะเป็นข้าวก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหล้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวมันอะไรอย่างนี้เนาะนะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับ พอมันกลั่นออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะได้กลิ่นที่ยังเป็นข้าวที่มันต้มมาเสร็จใหม่ๆนะครับอารมณ์ถ้ากินตัวนี้เป็นล็อกนะครับจะได้กลิ่น พูดกันตรงๆนะครับได้กลิ่นข้าวบูดนะครับ ซึ่งคนกินอามาซาเกะนะครับคนที่ชอบอามาซาเกะของญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบ จะรักตัวนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่า อามาซาเกะครับไอ อามาซาเกะของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะค่อนข้างได้กลิ่นข้าวบูดนิดนึงนะครับแต่ถ้าคนที่รู้สึกว่าโอเคกับกลิ่นข้าวบูดตรงนั้นแล้วก็กินเป็นแอลกอฮอล์ได้ก็โอเคครับไม่เป็นไรเพราะว่าอามาซาเกะตัวนั้นจะเป็นเหล้าที่ค่อนข้างร้อนนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ค่อนข้างน้อยนะครับถ้าจะไม่ผิดมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 8% อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าอามาซาเกะเนี่ยครับเขาก็จะเสิร์ฟมาที่ร้อนๆอย่างนั้นเลยนะครับก็ถ้าให้กินให้เมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะต้องหลายช็อตหน่อยนะครับปกติแล้วเขาก็เสิร์ฟมาเป็นช็อตน้อยๆอะไรเงี้ยครับกินกันตอนที่แบบ ช่วงที่มีซากุระบ้างอะไรเงี้ยครับก็กินกันแบบให้พอแบบกึ่มๆพอมีอะไรเขาเรียกว่าอะไร energy หลั่งไหลบ้างอะไรเงี้ยครับอามาซาเกะเนาะนะครับซึ่งชื่อมันแปลว่าเหล้าหวานเนาะนะครับแต่กินแล้วรู้สึกไม่เป็นเหล้าหวานเลยนะครับมันเหมือนกินข้าวบูดนะครับข้าวบูดที่ต้มมาแล้วนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับถ้าสำหรับคนที่ชอบก็แล้วแต่คุณนะแต่ สำหรับผมรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับจะมีกลิ่นคล้ายๆอย่างนั้นนะครับผมแนะนำถ้าใครซื้อตัวนี้นะครับชงกับโซดานะครับที่ผมกินอยู่ณตอนนี้นะครับ คือตัวนี้มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าได้กลิ่นซากุระครับซึ่ง พอได้กลิ่นซากุระแล้วเนี่ยโหยมันแบบพอชงกับอันเนี้ยมันตีเข้ามาบวกกับโซดาเนี่ยมัน อร่อยอร่อยนะครับตัวนี้นะครับแนะนำถ้าใครซื้อมาแล้วนะตัวนี้นะครับ ชงกับโซดานะครับอย่ากินเพียวนะครับกินเพียวจะไม่ค่อยถูกปากคนไทยสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบกินแบบได้กลิ่นแบบข้าวบูดนิดๆนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับก็ลองชิมกันได้คนอาจจะชอบก็ได้นะครับแต่ว่าผมส่วนตัวผมเองไม่ค่อยชอบนะครับถ้ากินแบบล็อกหรือว่ากินแบบสดๆไปเลยนะครับก็อันนี้แนะนำว่าถ้าชงกับโซดามันจะอร่อยมากพอชงกับโซดาแล้วกลิ่นข้าวบูดมันจะหายไปเลยครับมันจะเหลือแต่กลิ่นซากุระนะครับที่แบบอุ้ยละมุนนะครับอันนี้เปรี้ยวปากเลยอยากได้มะนาวแล้วนะครับเดี๋ยวไงเจอกันอีกทีตอนตี 4นะครับโอเคสำหรับวันนี้ยังไงไปก่อนนะตัดแล้วเดี๋ยวไปนอนแล้วนะครับตอนนี้ โอเคนะครับกลับมาอย่างที่บอกครับตีสี่ตีสี่จริงๆนะครับตอนแรกว่าจะตี 2:30นะครับแต่ว่าไหลนะครับเป็นตี 4แต่ก็โอเคนะได้นอนเยอะหน่อยนะครับโอเค วันนี้มาตาบวมเหมือนเดิม <laughs> งงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมตื่นมาตาบวมตลอดเลยวะนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าการหวัดด้วยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การระคายเคืองตานะครับแล้วก็เป็นระบบ immune นะครับระบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะภาษาไทยจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับก็ นะครับเป็น immune ของร่างกายนะครับก็ คือด้วยความที่ผมเป็นภูมิแพ้เนาะนะครับก็จะมีอาการพวกนี้ค่อนข้างติดตัวอยู่บ้างนะครับ อ่ะเมื่อวานก็ น่วมกับแนะนำเรื่องเครื่องดื่มไปแล้วนะครับก็ จริงๆยังไม่เล่าเนาะเมื่อวานทำงานอะไรบ้างนะครับเมื่อวานก็กลับมาทำงานประกอบเนาะนะครับเป็นงาน maker นะครับก็หนักอยู่เหมือนกันแล้วก็โดนโอไป1ไม่พอขอ2ไปเลยนะครับ2 ชั่วโมงไปเลยนะครับช่วงนี้โอแบบอู้ โอกระจุยนะครับอยากรู้ว่าเงินเดือนจะกระจุยเหมือนโอหรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะช่วงนี้ก็เหนื่อยแบบเหนื่อยมากนะครับก็ ปกติเวลาเข้างานก็5 วันนะตอนนี้ก็6แล้วนะครับ โอ้เต็มที่เลยนะครับช่วงนี้แบบมันเยอะครับ ก็ อะไรหลายๆอย่างนะครับก็แต่ก็นั่นแหละคือช่วงนี้มันก็ เหนื่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้คืองานเข้ามาเรื่อยๆครับคนก็น้อยนะครับพอคนมันน้อยมันก็ต้องรีบทำงานให้มันเสร็จๆนะครับอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่เขาเรียกว่าอะไรอะช่วงนี้ การเขาเรียกว่าอะไรอะไอของที่มันมีอยู่ในสต็อกอะไรเงี้ยครับก็ทยอยส่งไปแล้วมันก็จะต้องมีของใหม่เข้ามาประกอบอะไรเงี้ยครับซึ่งเครื่องมันบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าแบบมาปุ๊บประกอบได้เลยอะไรเงี้ยมันก็จะต้องรอของต้องรออะไรบ้างอะไรเงี้ยครับพอของมันไม่ได้มาตามที่กำหนดอะไรเงี้ยครับเวลาวางแผนที่เรากำหนดว่าเฮ้ยจะประกอบได้ถึงตอนนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ปุ๊บอ่ะมันก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยครับมันก็ต้องแบบค่อยๆประกอบแล้วพอเวลามันมากระจุกรวมกันอยู่ในตอนเดียวเนี่ยมันก็จะต้องแบบโอ้เสียเวลานะครับใช้ประกอบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องใช้โออะไรเงี้ยครับ ในการแบบช่วยประกอบให้มันทันเวลาอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันนำส่งไม่ตรงเวลาเนาะนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ผิดที่ทาง maker ที่เขาส่งมาให้เราด้วยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นผิดที่เราเองด้วยที่แบบไม่ได้ตั้งเวลาเผื่อไว้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ ด้วยการที่คนด้วยการที่ของด้วยการที่ต้องจัดวาง layout อะไรเงี้ยครับเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะของผมอ่ะมันไม่ได้แบบประกอบเสร็จปุ๊บส่งประกอบเสร็จปุ๊บส่งอะไรเงี้ยครับมันก็จะต้องมีแบบ ค้างไว้อยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่วนตัวก็ไม่ได้มีโกดังด้วยนะครับก็เลยทำให้มันเขาเรียกอะไรต้องจัด layout ตลอดนะครับมันต้องมีที่วางเครื่องของ ที่โรงงานผมตลอดอะไรเงี้ยครับมันก็เลยค่อนข้างจะกินเวลาประมาณหนึ่งเลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็มาเล่าประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไง เดี๋ยวผมไปตัดคลิปนี้แล้วนะครับก็โอเค จริงๆวันนี้อยากวิ่งนะแต่พอตื่นมาเวลานี้มันก็แบบโอ้วิ่งไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็อ่ะเดี๋ยวผมขอตัว ทำนู่นทำนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวไงเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีบาย